สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับบ่าวใต้นะฮะกับน้องน้องหนิงสมายวันนี้เราพากันมาเที่ยวอีกแล้วนะครับผมจากช่องพาไปเที่ยวที่ไหน ที่ไหนคะ
สา
ปราสาท
ปราสาทสระกำแพงใหญ่ค่ะ
ปราสาทสระกำแพงใหญ่ที่จังหวัด
ปราสาท
ศรีสะเกษครับอำเภอ
อุทุมพรพิสัย
อุทุมพรพิสัยครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศด้านในกันนะครับว่า ปราสาทที่นี่จะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับเป็นครั้งแรกของบ่าวใต้และน้องนงหนิงสมายเหมือนกันครับที่ได้มาเที่ยวที่นี่นะครับผมเนี่ยฮะ ด้านหลังนะฮะเป็นปราสาทเก่าแก่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับผมไปครับ ไปครับท่านผู้ชมครับเราไปรับชมบรรยากาศด้านในของปราสาท สระกำแพงใหญ่กันนะครับ นี่นะฮะ บริเวณ ของปราสาทนะครับ เป็นปราสาทโบราณเก่าแก่เก่าแก่นะครับผม บ่าวใต้ก็ไม่ทราบนะครับว่าประวัติเป็นมายังไงแต่ ต้องบอกเลยว่า สวยมากๆครับ นี่นะ อืมเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆนะครับที่ บ่าวใต้ได้มาเห็น ศิลปะ แบบนี้นะฮะ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็คือ ครั้งแรกที่บ่าวใต้ได้มาดูได้มาเห็นนะครับ นี่นะฮะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะฮะใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวที่นี่นะฮะบ่าวใต้ขอแนะนำนะครับผมลองมาเที่ยวกันดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตของท่านนะครับผม สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายในประเทศไทยของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือสถานเที่ยวต่างๆนะฮะปราสาทอย่างนี้นะฮะ นะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยสดงดงามมากๆครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของบ้านเรานะครับผม สวยมากๆครับท่านผู้ชมครับ ดูแบบ พูดไม่พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่คือความสวยงามมันเป็นอะไรที่ ที่แบบว่าน่าทึ่งมากๆสำหรับบ่าวใต้ ที่เพิ่งจะเคยเห็นปราสาท ใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ สวยมากๆครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้จะพูดคำไหน นอกจากคำว่าสวยมากๆนะฮะ แล้วเป็นอะไรที่บ่าวใต้ประทับใจมากๆเลยครับกับปราสาทที่นี่นะครับผมครั้งแรกที่บ่าวใต้ได้มา ดูได้มาเห็นกับตานะครับ ไปฮะเราไป กราบหลวงปู่ เครื่องกันนะครับผม
อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปฏิตังโลกังอริยสัจจังอริย ติเมภิกขเวปุเป
เทวะปวัตเตนโต โลเกอปติวัต เตียง
ชัยชัยรัตยพนะกุโรตุปะระกุ ลงสี ปิยภาทิตาชัยชัยวรุณมุขยา ชัยปะทวิสัพพังชัยชัยอรหันตังปะเทกสุระโกชัยชัยนะโกกุเวโรวรุโนปิตา คิวายโย
ดากลงร่องพอดี
อืม เนี่ยสำคัญนะคนโบราณทำ
อืม
โอ้ว้า ปิดเขาวางไว้เฉยๆนะเนี่ย
โอเค นี่มุมนี้ด้วยมุมนี้มุมนี้
ฉันอยู่ข้างบนได้ไหม เป็น background อ่ะ
ใช่
เธอจับฉันไว้ด้วยฉันจะร่วงมืดอ่ะ
เนี่ย
มาวาทั้งสองคนสิ
ว้าว โคตรมีความสุขมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ บ่าวใต้กับน้องน้องหนิงสมาย นะฮะชอบรักในการเที่ยวนะฮะ แล้วก็ เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้เห็นสิ่งที่บ่าวใต้กับน้องหนิงสมายนะครับได้พาท่านผู้ชมมานะฮะ มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากๆท่านผู้ชมรู้ไหมฮะว่า เท่าที่บ่าวใต้ดูเบื้องต้นนะฮะไม่ ข้อมูลเนี่ย เนี่ยฮะ จะไม่มีปูนวางอะไรเลยนะฮะแต่จะมีรู รูที่แบบเหมือนกับคล้ายๆเป็นลูกเป็นเดือย สลักยึดเหนี่ยวกันนะครับผมก็จะมีรูประมาณนี้ฮะ เนี่ยฮะ นี่ฮะรูประมาณเนี้ยรูแบบเนี้ยจะมีเยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชม เนี่ย เนี่ยครับ จะเป็นรูแบบเนี้ย เนี่ย น่าจะเป็นรูอันนี้ที่ไว้แบบแบบยึด ให้มันติดกันนะครับ ก็เป็นความคิด ของคนโบราณที่ ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยว่า แล้วก็ หินแต่ละก้อนนี่เป็นก้อนใหญ่มากๆครับแล้วเอามาวางเรียงกันเป็นปราสาท นะครับ ซึ่งมันใหญ่มากๆเลยเขาคิดได้ไง คนโบราณสมัยก่อนสุดยอดมากๆจริงๆนะครับ โอ้ย
ที่นี่คือ วัด
เธอเข้ามานั่งกับฉัน
วัดสระกำแพงใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่นี่อ่าเป็น ชื่อว่าวัดสระกำแพงใหญ่ที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ปราสาท
ปราสาท สระกำแพงใหญ่นะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ จะมีพระเกจิที่ชาวบ้านนับถือกันที่นี่ก็จะเป็นหลวงปู่เครื่องนะครับผมก็ สังขารไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับก็อยู่ในโลงแก้วเมื่อกี้บ่าวใต้ก็ได้ไป กราบสักการะ ท่านหลวงปู่มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับ บุญกุศลที่บ่าวใต้ได้ทำกับน้องหนุ่มสมัยนะฮะใครเข้ามารับชมก็ แบ่งสอนบุญส่งกุศลนี้ไปด้วยกันนะครับผม มีความสุขมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ไป เป็นครั้งแรกในชีวิตนะของบ่าวใต้นะฮะที่มาเที่ยวปราสาทหินแบบนี้นะฮะ ซึ่งยังไม่เคยมาเลยนะครับ น้องนุ่งหนิงคะเคยมาไหมเที่ยวปราสาทหิน
เคยมาเป็นปราสาทหินเมืองต่ำค่ะ
อ๋ออยู่ที่ไหนเหรอคะ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่บุรีรัมย์ค่ะ
อืม
ปราสาทหินเมืองต่ำ
ค่ะ โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้บ่าวใต้กับน้องนงหนิงสมายนะครับได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่วัดปราสาทหินกำแพงใหญ่นะครับผมที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจเล็กๆน้อยๆที่มอบให้กับบ่าวใต้และน้องนงหนิงสมายนะครับใครที่กดติดตามแล้วต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพาไปเที่ยวด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สัปดาห์ต่อไป อี พี ต่อไปนะครับผมจะไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ่าวใต้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย